สวัสดีครับผม Pongkorko อี พี นี้ผมจะมาทำ อยู่ให้ได้เสาร์อาทิตย์ด้วยเงินหนึ่งร้อยบาทครับ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์ตื่นมาตื่นสายครับ ตื่นมาเนี่ยก็จะสิบเอ็ดโมงแล้วครับกว่าจะอาบน้ำกว่าจะอะไรเสร็จ ก็ เสาร์อาทิตย์จะมี ที่ต้องกิน มีหกมื้อครับ เช้าเสาร์เที่ยงเสาร์เย็นเสาร์ เช้าอาทิตย์เที่ยงอาทิตย์เย็นอาทิตย์แค่นี้ครับ ไปเดี๋ยวผมพาออกไป ซื้ออะไรมากินไว้ที่ห้อง ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนครับ อี พี นี้ ไม่ค่อยมีเงินก็ต้องเป็นอย่างนี้ คน อย่างฉัน ไป สู้กันเสาร์อาทิตย์นี้ ถึงแล้วครับตลาดหอพักที่ผม พักใกล้ๆก็อยู่ตรงนี้ครับ Happy Land Food Center ครับคือผมจะเข้าไปซื้อ อะไรกิน เพื่อประทังชีวิต ให้อยู่ได้เสาร์อาทิตย์ภายในหนึ่งร้อยบาท ไป
ได้ดีจ้า นี่เราไปไหวถ้าเราไปไหว พอหรอบ่
ก็อย่างแรกซื้อน้ำพริกกับผัก สามสิบบาทครับชุดนี้
ไอ้อ้อยอะไรคนเดียวกัน
เอาไข่หกฟองครับ
สามแปด เขาช่วยเข้าห้อง
ก็ได้มาแล้วครับ สองวันนี้ รวมกันเป็นเก้าสิบบาทครับ เดี๋ยวพอไปคุยกันในห้องกันว่าอะไรราคาเท่าไหร่ยังไง ไป ตอนนี้ก็ เดินทางกลับมาถึงห้องแล้วครับเดี๋ยวมาบอกครับจะบอกครับว่าซื้ออะไรไปบ้างครับ อย่างแรกนะครับ น้ำพริกปลาทูครับ ถุงนี้ยี่สิบบาท สองครับ แตงกวาถุงนี้สิบบาท สามสิบบาทแล้วครับ ข้าวไรเบอรี่สองถุงครับถุงละสิบบาทเป็นยี่สิบบาท รวมกันเป็นห้าสิบแล้วนะครับ สองถุงกินวันนี้ครับ หลังจากนี้ไม่ออกไปไหนแล้วครับ แล้วก็ไข่ต้มหกฟองครับ ปกติจะขายฟองละเจ็ดบาทแต่สามฟองยี่สิบ ก็หกฟองก็เป็นสี่สิบครับครบเก้าสิบบาท เหลือสิบบาทครับ วันนี้วันแรกเหลือสิบบาทยังไม่วันอาทิตย์เลย หนึ่งร้อยบาทเริ่มมื้อเที่ยงกันเลยครับ มื้อเที่ยงวันเสาร์เพราะ มื้อเช้า ตื่นสายไม่สามารถกินได้ผมก็ เริ่มมื้อเที่ยงในวันเสาร์เลยครับ ไข่ ก็สภาพแตกๆครับจริงๆตอนซื้อมาก็ไม่เอาแต่ขับมอไซค์มา ก็มีรอยแตกครับ ปอกไข่ต้มได้แล้วหนึ่งฟองครับ มื้อเที่ยงนี้ขอ ขอ ขอกินหนักๆหน่อย ผมมื้อเช้าอดมา นี่แหละครับก็ เงินเดือน ออกมาก็ เอาไปใช้จน แทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว ท้ายเสาร์อาทิตย์นี้ก็ต้อง มา อยู่อย่างอดอดอยากอยาก จะได้ไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้เที่ยว ต้องอยู่ห้องอย่าง อดอดอยากอยาก นี่ขอข้าวหนึ่งถุงนะครับ มื้อเที่ยงนี้ แตงกวานี้เอาไปล้างแล้วนะครับ การซื้อผัก ซื้อผักจากร้านอะไรมาเงี้ยก่อนรับประทาน ควรล้างน้ำด้วยนะครับ เพราะคุณ คงไม่ไว้ใจร้านหรอกว่าเขาทำความสะอาดเขาล้างให้หรือเปล่าเราต้องมาล้างเองอีกรอบนะครับ กินคนเดียวก็ทำแบบนี้ ทำอะไรกันอย่างนี้ น้ำและสุดท้ายน้ำพริกปลาทู ชีวิตผมคนเดียวหรือมั้ง ชีวิตคนอื่น ชีวิตคนอื่นอาจจะ ไม่ต้องขนาดนี้แต่ชีวิตผมมันต้องขนาดนี้ครับ นี่คือชีวิตจริง อ๋อนี่เป็นน้ำพริกปลาทู จะเริ่มการกินได้ คำแรก อืม เริ่มตรงหิวมากเลยครับ ตั้งแต่ตื่นมาสายอาบน้ำ กว่าจะออกไปซื้อ ก็มื้อเที่ยง วันเสาร์นี้เรียบร้อยแล้วครับไข่สองฟอง ข้าวไรเบอรี่หนึ่งถุง แตงกวา สองลูก น้ำพริก อีกนิดหน่อยหนึ่งช้อน นะเดี๋ยว รอมื้อเย็นวันนี้รอเพียงแค่มื้อเย็นวันนี้เองครับวันนี้วันเสาร์นี้ก็จะเหลือเพียงแค่มื้อเย็นวันนี้ครับ เพื่อเป็นการไม่ให้ เหนื่อยมากเกินไป มื้อเที่ยงเสร็จแล้วก็ จะมานอนเล่นบนเตียง เพื่อ ผ่อนคลายในวันหยุดวันนี้นะครับ ขอตัวนอน หลังมื้อเที่ยงก่อนนะครับ ขณะตื่นก็หลังจากที่ตื่นมาแล้วก็ นั่งงัวเงียงัวเงียนะครับ ก็ ถึงเวลาแล้วครับ ก็ยังอยู่ในช่วงบ่ายก็ถึงเวลาผมว่าผมจะ ทำความสะอาดห้องน้ำของผมหน่อยครับ และตอนนี้ก็ ทำความสะอาดห้องน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเหงื่อเปียกไปทั้งตัวทั้งหัวเลยครับ ถือว่าสะอาดกว่า ก็ถือว่าทำความสะอาดแหละมัน มันโคตรเหนื่อยเหม็นน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำด้วย ตอนนี้ก็พัก พักก่อนครับเดี๋ยวรอ อาหารมื้อค่ำของเรา ตอนนี้ก็ เวลา หนึ่งทุ่มแล้วครับ ก็หิวแล้วครับก็ได้เวลาบรรเลง มื้อเย็นของวันเสาร์ครับ มื้อเย็นวันเสาร์ ผมก็จะเอาแค่ ข้าวครึ่งถุงครับ เอาครึ่งถุงส่วนอีกครึ่งถุง เป็นพรุ่งนี้เช้าครับ ไข่ฟองเดียวครับหลังจากที่มื้อเที่ยงกินไปสองฟองแล้ว เอาแค่ฟองเดียวครับ มื้อนี้ มาแล้ว น้ำพริกปลาทูเช่นเคย แค่นี้นะครับ มื้อเย็น มื้อเย็นมื้อค่ำ มื้อเย็นมื้อค่ำของวันเสาร์ ก็เราจะกินกันแค่นี้ ก็ สำหรับ มื้อเย็นวันเสาร์ผมก็ กินเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวสวัสดีตอนเช้าเช้าวันอาทิตย์ครับ มื้อที่สี่ กับ อี พี นี้ มื้อที่สามนี่หว่า วันนี้เราจะกินแค่ ไข่ต้มกับข้าวแค่นั้นแหละครับ เพราะมื้อเช้า ยัง อย่าเพิ่งกินอะไรรสที่รสจัด มันเป็นการกินที่ ไม่มีรสชาติอะไร แต่มื้อเช้ามันก็ต้องแบบนี้ครับ กินเรียบร้อยแล้วครับ ยังเหลือสิบบาทเดี๋ยวมื้อเที่ยง ก็จะออกไปซื้อข้าว มาอีก ถุงเดียวครับเพื่อให้ได้สองมื้อสำหรับวันอาทิตย์วันนี้ครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาซื้อข้าวที่เดิมครับ แฮปปี้แลนด์ฟู้ดเซ็นเตอร์ครับ โดย ใช้เงินแค่ สิบบาทแค่นั้นแหละ เหลือสิบ ไปกลับห้องกัน ถึงเวลาข้าวเที่ยงวันอาทิตย์แล้วครับหลังจากที่ผมไปซื้อใช้เงินสิบบาทซื้อข้าวมาถุงหนึ่งตอนนี้หนึ่งร้อยบาทหมดแล้วครับ ผมก็จะเอาแค่ครึ่งถุงแค่นั้นแหละครับ สำหรับมื้อเที่ยงวันอาทิตย์มื้อนี้ แล้วมื้อค่ำ วันอาทิตย์ ก็จะเหลืออีกครึ่งถุง เก็บไว้มื้อค่ำ ไข่หนึ่งฟองเหลืออีกหนึ่งฟองไว้มื้อค่ำครับ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับมื้อเที่ยงวันอาทิตย์ ของผม สำหรับและตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสามครับ ผมก็ค่อนข้างหิวเลยครับ แต่ยังไม่กินหรอกเราจะกินประมาณหนึ่งทุ่ม เดี๋ยวฝนก็เริ่มตกแล้ว ก็ค่อนข้างหิวเหลือเกิน กินจิบน้ำคลายหิว ไม่คิดว่าจะหิวขนาดนี้นะครับ และแล้วก็ถึงเวลาแล้วครับ ที่จะได้กินมื้อสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ หิวตั้งแต่บ่ายสาม กินน้ำหมดไปหลายขวด โอ้โหทรมานมากเลย ก็ไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเยอะเท่าไหร่นะ นอนนอนนั่งนั่งอยู่ในห้องเนี่ยแต่ทำไมมันหิวจังเลย มา ครึ่งถุงสุดท้าย ไข่ต้มฟองสุดท้าย น้ำพริกปลาทู ชุดสุด สุดท้ายของถุงนี้ครับ ภารกิจนี้สำเร็จครับ หนึ่งร้อยบาทใช้เสาร์อาทิตย์ ไม่คาดคิดว่าจะหิวและทรมานขนาดนี้ เริ่มกินได้ครับ อืม อืม สวรรค์มาโปรด ก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับ เงิน ร้อยเดียวกับการอยู่เสาร์อาทิตย์ ก็ มื้อนี้ก็ไม่อิ่มหรอกครับ แต่ก็ต้องทนพรุ่งนี้ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม